วัฒนธรรมองค์กรคืออะไร วัฒนธรรมองค์กรคือ ระบบค่านิยม ความเชื่อ พฤติกรรม และประเพณีปฏิบัติร่วมกันของบุคลากรในองค์กร เปรียบเสมือนตัวกำหนดทิศทาง หรือกรอบความคิดให้กับทุกคนในองค์กร สะท้อนผ่านรูปแบบการทำงาน การสื่อสาร การแต่งกาย หรือแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ต่างๆ โดยแต่ละองค์กรแต่ละแห่งจะมีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น ประวัติความเป็นมา ผู้นำ หรือประเภทธุรกิจ
ทำไมวัฒนธรรมองค์กรถึงสำคัญนะครับ เพราะการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ มีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยเฉพาะการกำหนดวิธีการทำงานของคนในองค์กรที่เป็นไปตามทิศทางเดียวกัน เพื่อสร้างความเจริญงอกงามนะครับให้กับองค์กร ที่สำคัญวัฒนธรรมองค์กรที่ดียังเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาพนักงานเก่าให้อยู่กับเราไปนานๆครับ หรือสร้างเสน่ห์ดึงดูดคนเก่งจากภายนอกให้มาสนใจ จึงสะท้อนให้เห็นว่าในสายตาพนักงานยุคปัจจุบันอาจทำให้สำคัญของวัฒนธรรมองค์กรมากกว่าเงินเดือนและตำแหน่งในการงานซะอีก หก ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กรนะครับ หนึ่ง วิสัยทัศน์ สอง ค่านิยม สาม การปฏิบัติ สี่ ผู้คน ห้า การเล่าเรื่อง หก สถานที่
จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างไร หนึ่ง รับรู้ถึงความสำเร็จของพนักงาน การตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของพนักงานนับเป็นความสำคัญอย่างหนึ่ง ยิ่งถ้าหากเรารับรู้ถึงความสำเร็จในการทำงานของพนักงานนั้นๆ ยิ่งจะส่งผลดีในวงกว้าง สอง รับฟังเสียงพนักงานอย่างแท้จริง การรับฟังความคิดเห็นของพนักงานเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะหากเราทำพลาดในข้อนี้ก็จะทำให้พนักงานสูญเสียกำลังใจในการทำงานได้ โดยเราสามารถรับฟังในรูปแบบแบบสอบถามหรือการเข้าพูดคุยส่วนตัว สาม ผู้นำจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ความสำเร็จในการสร้างวัฒนธรรมอยู่ในมือของผู้บริหารหรือหัวหน้าทีม เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้นำมีส่วนสำคัญในการเป็นตัวอย่างให้กับลูกทีม ถ้าผู้นำไม่เชื่อถือในวัฒนธรรมองค์กร ก็คงไม่มีใครเชื่อมั่นเช่นกัน สี่ ดำเนินการตามค่านิยม ค่านิยมจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและทัศนคติ ค่านิยมจึงเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างวัฒนธรรม
ข้อ หก ครับ เน้นการเรียนรู้และการพัฒนา ต่อไปครับข้อ เจ็ด ตระหนักถึงวัฒนธรรมทุกวัน ทางที่ดีควรสร้างความตระหนักรู้ถึงวัฒนธรรมที่อยากสร้างให้พนักงานรับรู้บ้าง เนื่องจากจะทำให้พวกเขารักษาวัฒนธรรมนั้นๆให้ใหม่และทำตามอยู่เสมอ ข้อ แปด นะครับ ปรับแต่งให้เข้ากับประสบการณ์แต่ละคน การยืดหยุ่นจึงเป็นทางออกที่ดีกว่าการบังคับ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลจึงต้องสำรวจความต้องการของพนักงานอยู่เสมอ ว่าพวกเขาต้องการหรือไม่ต้องการวัฒนธรรมแบบไหน นับเป็นความเอาใจใส่ที่จะจูงใจให้เขาปฏิบัติตามวัฒนธรรมครับ
จบไปแล้วนะครับกับวัฒนธรรมองค์กรคืออะไร ทำไมวัฒนธรรมองค์กรนะครับถึงสำคัญ และรวมถึงปัจจัยต่อผลกระทบขององค์กรนะครับ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ